โน้ตวิเศษเทียบหน้าลูกชายน้องแพทริค บ้านรังษีพิพัฒน์หนุ่มหล่อทุกคน เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวแพทริเซียกับสามีหนุ่มโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ปัจจุบันทั้งสองมีทายาทด้วยกันแล้ว2คน คือน้องเอลิเซียและน้องแพทริคที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นพ่อโน้ตพาลูกๆไปยิมออกกำลังกายด้วยกัน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ พ่อแม่ลูกกับกิจกรรมตอนเช้าและวันหยุด กับภาพล่าสุดพ่อโน้ตได้พาลูกชายน้องแพทริคไปเล่นเพิ่มทักษะการเรียนรู้ต่างๆ บอกเลยค่ะว่าเฟรมเนี่ยน่ารักคูณ2เพราะพ่อโน้ต อุ้มลูกชายเทียบโครงหน้าแบบชัดๆ ทำให้เห็นว่าหล่อได้พ่อมาแบบเต็มๆเลยทีเดียว หนุ่มบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์เนี่ยหล่อกันทุกคนจริงๆค่ะ ตั้งแต่ลุงน็อต พ่อโน้ต เฮียโอ๊ต พี่สายฟ้า พี่พายุ การันตีหน้าตาดีทั้งครอบครัวเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ